กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ย map Grow a Garden ก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนั่นเองท่านผู้ชมคืออัปเดตนี้เนี่ยมีสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามาด้วยนี่นะฮะมีเจ้าหมูมีเจ้าหมามีเจ้ากุ้งมังกรใช่ไหมเขาเรียกกุ้งมังกรหรือกุ้ง lobster อันนี้ผมไม่แน่ <laughs> นี่ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่ามีพืชใหม่เข้ามาเหมือนกันมีต้นมะพร้าวต้นอะไรต่างๆนานานั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าอัปเดตใหม่นี้เนี่ยเราก็จะต้องทำอีเวนต์ใหม่ด้วยนั่นก็คือให้อาหารเจ้าหนูนั่นเองท่านผู้ชมคือมันจะมีเชฟเจ้าหนูอยู่ตรงนี้นี่เลยคือเจ้าหนูเนี่ยจะแตกต่างกับเจ้าหมูนะฮะซึ่งเจ้าหมูเนี่ยเขาจะ request อาหารนะแต่ว่าเจ้าหนูเนี่ยคือจะไม่ request นั่นเองท่านผู้ชมแต่ว่าอาหารที่เราเนี่ยจะต้องเอามาให้เจ้าหนูเนี่ยมันจะต้องเป็นอาหารติดสถานะด้วยนั่นเองคือติดสถานะเนี่ยดูยังไงดูตรงนี้ท่านผู้ชมเวลาเราเอาวัตถุดิบมาใส่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันถึงสีเขียวเนี่ยมันจะมีโอกาสติดสถานะเนี่ยของอาหารของเราเนี่ยมากขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำให้ดูนะฮะก่อนอื่นเนี่ยเหมือนว่าทาง map จะมีแจกเจ้า Junk Bot มาด้วยเจ้านี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ดีมากคือความสามารถเนี่ยไม่ได้แย่เลยท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะว่าความสามารถของเจ้านี่เนี่ยมันเป็นยังไงสำหรับความสามารถของเจ้า Junk Bot เนี่ยเขาบอกว่าทุกๆ14นาทีเนี่ยจะมีโอกาส 15% ที่จะทำให้ผลไม้ของเราเนี่ยติดสถานะออยนั่นเองคือผมว่ามันดีนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันให้ผลไม้ติดสถานะด้วยนั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่า กลับมาคือไม่ค่อยได้ใช้นะตัวนี้ <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมขอลงตัวนี้ไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมใส่ สัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างติดสถานะเนี่ยเยอะแล้วนั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาปรุงอาหารให้กับเจ้าหนูดูดีกว่าก่อนอื่นต้องหาผลไม้ติดสถานะเยอะๆ คืออะไรก็ได้ที่มันติดสถานะเยอะๆอะ คือผมต้องมีไหม ตรงนี้ข้าวโพดนี่ไม่น่าจะติดนะเอ๊ยต้นนี้ติดเยอะไหม ไม่เยอะเลยอะ คือผมอยากได้ผลไม้ติดสถานะแบบเยอะมากๆคือ Candy Blossom ไม่ติดมะม่วงยักษ์อะไรพวกนี้มะม่วงยักษ์ คือมะม่วงยักษ์ลูกนี้ ดิสโก้อะลองเก็บมาก่อนมะม่วงยักษ์แล้วก็ มีอีกไหม คือมันต้องหาผลไม้เอ๊ยอันนี้น่าจะใช้ได้แล้วก็อะอันนี้อะ3ผลไม้ก่อนแล้วกันท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองดูนะครับว่า เราจะได้อาหารอะไรอันนี้ใส่ไป คือเปอร์เซ็นต์ติดสถานะเนี่ยอยู่ที่ 49% ท่านผู้ชมแล้วก็เอาอันนี้ใส่ไปด้วย ตอนนี้อยู่ที่ 87% แล้วใส่ไปอีก1ชิ้น เป็น 96% ใช้เวลาเนี่ย 23.5 โอ้โฮใช้เวลานานมากเอาเป็นว่าผมไม่รอแล้วกัน skip ไปเลย skip ไปเลย คืออยากรู้ว่าจะได้อาหารอะไรมาด้วย เอามา คือเอามาอันนี้คืออะไรอ๋อ ได้เป็นไอ้นี่อีกแล้วเหรอ สมูทตี้ท่านผู้ชม คือผมได้สมูทตี้เนี่ยหลายรอบมากนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อน เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ เดี๋ยวไม่ได้จะ skip ขอดูเปอร์เซ็นต์สักหน่อย เปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้โฮ กล่องอันนี้เนี่ยเป็นกล่องใหม่ มีโอกาสได้เนี่ย 40% แล้วก็อันนี้ 15% นะฮะ ซึ่งขอดูเปอร์เซ็นต์น้อยๆเอาไว้ก่อน อันนี้เนี่ย 5% นะฮะ เป็น Pickle Fruit คือเป็นแตงกวานะ น่าจะเป็นแตงกวา ส่วนนี้เนี่ยเป็นเมลอน โอ้โฮ 53% โอเคๆดูเปอร์เซ็นต์น้อยๆไว้ก่อนอะเจ้าหนูเอาไปลอง ให้อะไรกับผม คือเมื่อเราให้ผลไม้ไปแล้วเนี่ย เจ้าหนูเนี่ยจะให้เราเลือก choice นะครับว่าเราเนี่ยโอ้โฮมีไก่ มีโอ้โฮ เอา <chuckles> เอาไก่มาเอาไก่มา คือเป็นเจ้าไก่ เจ้าไก่นี่ทำอะไรได้นี่กี่เปอร์เซ็นต์นะ ผมลืมไปแล้วน่าจะประมาณ30เออ เจ้าไก่นี่ 30% ท่านผู้ชม ทำไมผมได้ของไม่ค่อยดีเท่าไรเลยเดี๋ยวลองดูนะครับว่าความสามารถของเจ้าไก่เนี่ยเป็นยังไงอะลงไปเจ้าไก่สำหรับความสามารถของเจ้าไก่เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มความเร็วในการฟักไข่เนี่ย 20% โอ้โฮ เป็นตัวระดับ uncommon ด้วยกลับมา <chuckles> ผมไม่ได้วางไข่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำอาหารกันต่อ คือมีผลไม้อะไรติดสถานะเยอะๆอีกไหมอันนี้ติดไม่ค่อยเยอะ คือผมเฮ้ย อันนี้เอออันนี้เออ ได้อยู่ๆแล้วก็ ผมมีอีกไหมมีอีกไหม คือมันต้องมีแหละMoon Melon อันนี้เหมือนว่าจะมี Sugar Apple อยู่อะเอา Sugar Apple มาผมใส่ไปสัก3ชิ้นแล้วกันนะ มีเจ้านี่เจ้านี่แล้วก็มี Sugar Apple โอเคเดี๋ยวลองดูว่าเราเนี่ยจะได้อาหารอะไร คืออันนี้ขึ้นไปอุ๊ย 67% เลยเหรออันนี้ 94% โอ้เอาประมาณนี้ก่อนก็ได้นะ2ผลเพราะว่าเดี๋ยวเก็บผลอื่นๆเนี่ยเอาไว้ใช้รอบหน้าบ้างโอ้โฮ39 Robux มารอบนี้เนี่ย skip ไปเลย อะรอบนี้ได้อาหารอะไร อันนี้ได้โอ้ได้เหมือนเดิมเลยอะ ได้สมูทตีทำไมผมได้สมูทตีบ่อยจังวะทุกรอบเลยนะ <chuckles> อะลองเอาไปกินดูเจ้าหนูเผื่อว่าจะชอบนะ รอบนี้ให้ผม Pet Chart อะไรอะ Aromatic อันนี้มีคุกเดี๋ยวๆๆๆ ผมเลือกอะไรดีวะเอา Pet Chart มาแล้วกันนะ คือ cook นั่นมันกี่เปอร์เซ็นต์ 30% Pet Chart 20% ครับเฮ้ยได้อยู่ๆผมได้ Pet Chart มาแล้วอันนี้เนี่ยน่าจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยติดสถานะนะคือเดี๋ยวเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ยังไม่ได้ใช้หรอกตอนนี้แล้วก็ผมเนี่ยยังมีอีกผลหนึ่งเดี๋ยวลองใส่ไปดู 67% โอ้โฮยังไม่ได้ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องหาผลไม้ลูกใหญ่ๆ ติดสถานะเยอะๆเฮ้ยถั่วผมคิดว่าถั่วเนี่ยน่าจะมีนะ ถั่วเฮ้ยนี่ไงเออติด Heavenly ด้วย ถั่วอันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้ได้เลยท่านผู้ชม คือน่าจะทำให้อาหารของเราเนี่ยติดสถานะมากขึ้นนะคือมันติดสถานะเยอะอยู่โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเพิ่มไปกี่เปอร์เซ็นต์ ใส่ไป20นาที 90% อื้อฮือ 90% เหรอผมว่าเราเอาพริกมาใส่สักอันหนึ่งดีกว่า อันนี้ไป อันนี้ใส่ไปพริกอีก1อัน คือมันไม่น่าจะได้นะ <chuckles> ไม่น่าจะได้ของเดิมนะผมคิดว่าเพราะว่าเปลี่ยนวัตถุดิบหลายชิ้นมากเฮ้ยรอบนี้ 98% 8% 18 นาทีครับ skip เลย skip เลย รอบนี้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะได้ดีนะ ลองดูดิ รอบนี้ได้อะไร รอบนี้เฮ้ยได้อะไรอะอันนี้คืออะไร เป็นซุปเหรอเออเป็นซุปอะครับซึ่งก็ใช้ผลไม้อะไรก็ได้เหมือนเดิมซุปเหมือนว่าจะติดแข็งด้วยใช่ไหมเนี่ยอะทายลองกินดูนะ ให้อะไรผม รอบนี้ โอ้โฮทำไมผม <chuckles> ได้ของไม่ดีเลยวะ Kitchen Cart นะครับโอ้โฮได้ Onion อีกเอาเป็นว่าในรอบนี้เนี่ยเอาไป <tsk> ผมเอาของตกแต่งมาแล้วกันนะคือในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะต้องหาผลไม้ที่มันติดสถานะเยอะกว่านี้อะท่านผู้ชม คือมันมีอะไรที่มันติดแบบเยอะๆเลยไหมเฮ้ยอันนี้เก็บมาแล้วก็เฮ้ยอันนี้1อันแล้วก็มีอีกไหมตรงนี้ตรงนี้มันต้องมีไหม คือเหมือนจะไม่มีอะมีอีกไหมเฮ้ยอันนี้ได้อยู่ๆโอเค ประมาณ3ลูกก่อนไหนมาดูซิว่ารอบนี้ผมจะได้อะไรบ้าง คือผมได้ของไม่ค่อยดีเลยอะท่านผู้ชมอันนี้ไป แล้วก็อันนี้ไป คือรอ23นาทีโอ้โฮ98%ได้อยู่นะ อะ skip ไปเลย ผมขอ กล่องก็ได้นะจริงๆแล้วอยากเอามาลองสุ่มดูว่าตัวเองเนี่ยจะได้อะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมได้สมูททีอีกแล้ว คือสมูททีออก <chuckles> ลองดูเจ้าหนู รอบนี้ขอของดีๆ ขอให้ เฮ้ย อะไรอะอันเนี้ย Squash อันนี้เนี่ยผมมีแล้ว Onion เนี่ยเอาไว้ก่อน เอาอันนี้มาอันนี้คืออะไรอะ 8% ผมได้ของ 8% มาคือเป็นเจ้านี่ไม่รู้ว่าคืออะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวปลูกไปเลยท่านผู้ชม ปลูกไปเลย คือได้ 8% มาทั้งทีอะปลูกสักหน่อยเผื่อว่าจะได้ใช้ไว้ปรุงอะไรสักอย่างอะปลูกไปคือรดน้ำไปด้วยเหมือนว่าจะเป็นสีฟ้าเออเป็นของสีฟ้าเองอะ น่าจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะผมคิดว่าเออๆเดี๋ยวปลูกไปก่อนนะปลูกไปก่อนรดน้ำรดอะไรไปด้วยโอเคเอาไว้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวรอให้น้องโตเองแล้วก็มีอะไรที่มันติดสถานะเยอะกว่านี้ไหมเหมือนว่าผมจะเจอลูกหนึ่งอะอันนี้Nectathron แล้วก็บนนี้เฮ้ยบนนี้ได้อยู่ถั่วแล้วก็ตรงนี้มีไหมเนี่ย Candy Blossom อะ Candy Blossom นี่เหมือนจะไม่ค่อยเฮ้ยมีลูกหนึ่ง ได้ๆผมว่าโอ้ติดๆๆๆ ติดติดครับติดโอเค ผมว่ารอบนี้ผมต้องได้ของดีสัก1ชิ้นแล้วเพราะว่าผลไม้ของเราเนี่ยติดสถานะค่อนข้างที่จะดีมาก คือดีดีดีเลยดีเลยอันนี้รอบอุ๊ยลูกแรกมาก็ 74% Candy Blossom 93ให้อีกลูกหนึ่ง98 11นาทีครับ โอเค รอบนี้ซุปแน่เลยว่ะผมว่าน่าจะเป็นซุปครับเพราะว่าผมใส่ไปมั่วๆ <chuckles> ผมใส่มั่วมากนะอันนี้ ได้เฮ้ยอะไรอะ อันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะได้เป็นของใหม่ Sweet Tea คือเป็นชามะนาวชามะนาว โอเคเจ้าหนูอันนี้เนี่ยสุดฝีมือเลยนะ ขอของดีๆ ขอดีๆเลย1ชิ้นอื้อฮื Kitchen Create นะครับเอามา เป็นกล่องสุ่มเป็นกล่องสุ่ม กล่องสุ่มของตกแต่ง 50% โอ้มีโอกาสได้โดนัท คือไม่น่าจะได้สุ่มแล้วเนี่ยกล่องโอ้โฮ 50% เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมน่าจะปรุงของไปพอประมาณแล้วท่านผู้ชม คือก็จะได้ประมาณนั้นนะของเจ้าหนูส่วนร้าน Gear Shop มีอะไรมาใหม่ไหม ร้าน Gear Shop มีซื้อมาให้หมดเลย <chuckles> ซื้อทุกอย่างไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะมีไข่ใหม่ไหมครับพี่ ไข่ใหม่ ไม่มีครับไม่มีไข่ใหม่ ร้านค้ามีผลไม้ใหม่ไหมไม่มีผลไม้ใหม่ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมหมดเลยนะครับยกเว้นแค่อีเวนต์เนี่ยที่มีเพิ่มเข้ามานิดเดียวเองท่านผู้ชมโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ